สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับแม่นกอีกแล้วเนาะ อยู่ในช่องของสาวแคทเนาะ สาวแคทเพิ่นเอาน้อง เพิ่นให้แม่มาบันทึกให้แม่เข้าครัวว่าซั่นซะ สิเฮ็ดกินจุ่มไก่ มาเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังคั่วเนาะ กำลังเฮ็ดเป็นชิ้น ว่าสิเฮ็ดจุ่มกินเนาะ ให้น้องชายมาเข้าครัว กินข้าวสามัคคีมื้อนี้ ไก่ผู้ตีบักใหญ่โตหนึ่ง ขอนำพ่อน้องโสกคำ กินแต่หมูพี่น้อง ก็เลยเบื่อหมูแล้วมากินไก่บาดนี้ จักสิกินหยังเนาะ กินหมู กินไก่ กินปลา กลับไปกลับมา <laughs> เข้าครัวมื้อนี้ น้องชายเพิ่นเข้าครัวเด้ ท้าวเจ็ดเพิ่นเฮ็ดอาหารมื้อนี้ คั่วไก่ <laughs> ไก่โตบักใหญ่เพิ่นว่า 2 โลปลายพุ้นแหละพี่น้อง โตหนึ่งเนาะ ประมาณ 2 โล 5 เนาะ แม่นกก็มาหั่นเนาะ หั่นเนื้อไก่ ที่น้องชายเพิ่นนั่นคั่วมากี้นี่แหละ สิเฮ็ดจุ่มกินแลงนำกันมื้อนี้ สาวแคทก็เอาน้องเนาะ แม่นกก็มาสอดอยู่ช่องสาวแคทเด้อมื้อนี้ เพิ่นว่าไปถ่ายแหน่แม่ คาน้อง คันสิให้เพิ่นลงมาก็น้องเพิ่นก็ติด เพิ่นแล่นนำก้นเพิ่น น้องโสกคำน่ะก็ดื้อแฮง มีดคือบ่อยากเข้าเลยเจ็ดคน
เอาบ่
เอาขีดเบิ่งดูจักบาท ขีดแล้วล้างมา
เอาตัวนี้เลย เอาขีดมา
เบิ่งเฮ็ดหยังก็ติดมือ มือไปตีตะปูมื้อน่ะ โอ้ย สิตอกคักๆ ว่าอันน่ะถืกมือเจ้าของ เฮ็ดคอกแบ้ก็จนสิโซ่พี่น้อง แล้วก็เลยเอา จุ่มไก่เนาะมื้อนี้เนาะ กินแซ่บๆ นั่นแหละ แจ่วตับเพิ่นว่า ไก่โตประมาณ 2 โล 5 2 โล 6 เลยพี่น้อง โตบักใหญ่ กระดูกมันเฮาก็สิอบเนาะ อบต้มหรือว่าซดน้ำแบบนี้นะ เมื่อวานนี่กินน่ะนะพี่น้อง <coughs> อยากหักลืมอัดวิดีโอให้เบิ่งเนาะ กินอันต้มบักยาวเนาะวานนี้ <laughs> ผู้เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็สิเอาเยืองในต้มบักยาว <laughs> แซ่บได้แหละ กินคืนนี่ก็ได้ งูเห่าพี่น้อง โตบักใหญ่ เข้าคอกไก่ พ่อน้องโสกคำเอามา ถามเจ็ดเพิ่นบ่กิน เจ็ดบ่เคยกินว่าซะ เลยบ่ได้แบ่งให้ พ่อใหญ่ก็บ่ได้แบ่งให้เลย
พ่อใหญ่กิน
กิน ลืมแบ่งให้ลาวคืนนี้ มื้ออื่นนั่นสิไปเอาแบ้ซุมเจ้าอยู่เฝ้าเฮือน เฝ้าอันแถวนี้แหละ คันสิไปนำผัด มันบ่มีไผอันนี้ได้นี่ ย่านผู้อันคนท้องและขี่รถขี่ลาบ่ไปก็อย่า เฝ้าแถวนี้ซะ อยู่พู้นบ้านนั้นอิหยังก็ บ้านพะแลง โทรถามเขาเจ้าว่ามีอยู่แบ้นะ แบ้ก็ราคาสูง แบ้ก็ได้ หม้อกำลังผดเนาะ หม้อก็เนาะ มากินซอยอันจุ่มไก่นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เลยแหละมื้อนี้ เจโบมาเป็นอันมือกล้องให้ได้มื้อนี้ <laughs> เพิ่นจะเข้าครัวแล้วเจโบก็บ่ให้เพิ่นเข้าเนาะ ก็เลยอันให้สามีเพิ่นเข้าครัว บ่อยากใช้แรงงานคนท้อง <laughs> ย่างขึ้นมาอยากเฮ็ดเจ็ด ย่างขึ้นมาว่าข้อยสิเฮ็ดเจ็ด ให้ข้อยมาเฮ็ด เพิ่นว่า โอ้ย เซาเด้อ ข้อยว่า ข้อยบ่ให้เจ้าเฮ็ดดอกเด้อ อันสิมาเข้าครัวแนวใด เบิ่งย่างนั่งก็ยังยากแล้วว่ะ ถ้ากินโลดมา เดี๋ยวพอก็ได้บ่ จักหน่อยจังสิอัน โอ้ เนาะ จุ่มไก่พี่น้องเอ้ย บาดนี้ลวกไก่ น้ำก็จนสิแห้งหมด หมดฝาเลย
อวยดากไปพุ้นอีกบังหม้อ
ย่านบ่สุก เอาลงมานี่กินเลย จังตักเอาเนาะ เพื่อให้มันสุก
คือเขาจีเวียงฟ้าบ่อีแม่ว่า บ่ว่ายังสิว่าบ่แซ่บอีก
ระวังล้มเด้อ มือกล้องก่อน แซ่บแล้วเขาใส่เนย
บ่ เว้าแม่เฮานะ เว้าว่า
เราบ่มักบ่
ย่านติว่า ย่านอีพ่อติ
เออ
เราเป็นคนที่ว่าอิหยังก็บ่แซ่บ
อันนี้ก็เป็นคือว่าลวกไก่เนาะ อันเกียมมันจุ่มอะไรพี่น้อง จุ่มไก่ แต่ว่าเฮ็ดแบบว่าจุ่มแล้ว แล้วเฮาก็ไปก้อยแจ่วอันห่อผักจิ้มน้ำจิ้มเลย ถ้าว่าสิเสียบหม้อไฟฟ้าจุ่มไผจุ่มมันกะ มันบ่คักหั้นนะ แบบย่านน้องโชคคำขุบหม้อพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดแบบนี้เอาเนาะ เฮ็ดแบบนี้เอา มื้อนี้กินข้าวสามัคคีได้มื้อนี้ เฮ็ดแล้วก็สาวแคทก็สิแบ่งเมือให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่แหละอยู่บ้าน เดี๋ยวนี้ก็ให้เพิ่นเอาน้องโชคคำอยู่เทิงเบิ่งเสียงไห้สนั่นลือแฮง กึบไปจักหน่อยหนึ่งเนาะ จั่งเอาขึ้นให้มันสุกๆ ตัดก็ตัดโลด ทุกคนก็เว้าปกตินั่นแหละ
ละ สิแล้วแหละ
ถ่ายเอาแล้ว
เฮ็ดหยังนี่นะ เฮ็ดหยังนี่นะ
โอ้ย จุ่มไก่เฮ้ย
จุ่มไก่
ลวกไก่เนาะ ถ้าแม่นว่าจุ่ม
เจ้าสิเฮ็ดอันแจ่วตับอีกบ่นี่
ย่านน้องโชคคำขุบเด้
ให้มันก็กินจุ่มแบบว่า จิ้มจุ่มเนาะ
โอ้ คือบ่กินเนาะ ลูกข่อยอันขุบหม้อ
<laughs> ເຮັດແບບວ່າກິນແບບບ້ານນອກເນາະ.
ກັບໝູກະຖອກກະທະຄືກັນເດີ ຂ້ອຍຜູ້ໜຶ່ງນີ້ຈະແມ່ນບໍ່ອິນດີ້ນຳ ຄືຂ້ອຍວ່າມັນລຳໄລ ຂ້ອຍກິນຄືໃສ່ໝໍ້ດຽວ ຄືກິນຄົນເລີຍ.
ເອົາ
ໄປໃສແລ້ວນະ? ຕົກຄ່ຳ.
ເອີ ຢູ່ເທິງ.
ບໍ່ໄດ້
ໄກ່ ຈຸ່ມໄກ່
ໂທລະສັບບໍ່ໄດ້ຮຽກ.
ເຮັດອັນລວກບັດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ລວກແລ້ວກໍເອົາຂຶ້ນໄປ ແລ້ວກໍກິນຖ້ວຍໃຜຖ້ວຍມັນ <laughs> ບໍ່ໄດ້ເຮັດເປັນຈຸ່ມໃນໝໍ້ ກິນແບບວ່າຄົນບ້ານນອກນະພີ່ນ້ອງ.
ກິນແບບບ້ານ
<laughs> ໆ ບ້ານນອກ.
ອັນກິນແລ້ວເຈົ້າກໍອັນນີ້.
ສາວແຄດກໍລົງມາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນພໍ່ເອົາໃຫ້ໂຊກຕໍ່ເນາະ ສາວແຄດກໍເລີຍລົງມາເຮັດກິນນຳແມ່ນົກ. ບັດນີ້ສາວແຄດກໍຊິມາຊອຍຫອມເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວມາເບິ່ງເນາະ ແມ່ນົກເພິ່ນກຳລັງຊິເຮັດແຈ່ວ ແຈ່ວຕັບເນາະ ເປັນແຈ່ວອັນຂອງອັນຈຸ່ມໄກ່ເນາະ. ໄກ່ກໍບໍ່ແມ່ນຈຸ່ມເນາະພີ່ນ້ອງ ລວກແລ້ວກໍເອົາໄປກິນເລີຍ. ທີ່ຈິງນະຊິເຮັດເປັນຈິ້ນຈຸ່ມໄກ່ ແຕ່ວ່າມັນຊິຍາກໄປເນາະ ເພາະວ່າມີເດັກນ້ອຍ ເຮົາກໍເລີຍຕ້ອງກິນແບບວ່າລວກສຳເລັດແລ້ວ ແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປກິນເລີຍເນາະ. ດຽວສາວແຄດຊອຍຫອມກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ສາວແຄດກໍຊິມາຊອຍຫອມເນາະ ຊອຍໃສ່ເຮັດເປັນແຈ່ວຕັບເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ກະເບິ່ງກັນເລີຍ. ແຄດກໍຊອຍຫອມເນາະພີ່ນ້ອງ ມີຫອມ ຫອມບົ່ວ ແລ້ວກໍຫອມເປເນາະ.
ຫອມປ້ອມພ້ອມ.
ຫອມປ້ອມກໍມີຢູ່ໃນນັ້ນ. ເອີ ຫອມເປ ຫອມອັນບົ່ວແລ້ວບໍ່ມີຫອມປ້ອມ.
<laughs> ບໍ່ຈັກ
ບໍ່ຜິດບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ຈັກວ່າຖືຫອມ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ເຈົ້າມັກຫອມຫຍັງ?
ມັກຫອມປ້ອມ.
ແມ່ມັກຫອມແກ້ມ.
ເຮີ
ແມ່ມັກຫອມແກ້ມ.
ເຮົາມັກກິນຫອມປ້ອມກັບຫອມເປ.
ຄ່ຳໆເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຄ່ຳໆ ສອງແມ່ລູກເນາະພີ່ນ້ອງ ຢອດໝູກກັນເນາະຊັ້ນ ເຮັດກິນນຳ. ຖ້າອັນຕັບສຸກເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິມາເຮັດແຈ່ວຕັບເນາະ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຕົ້ມຕັບຢູ່ເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງກັນເລີຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກຳລັງຕົ້ມຕັບກະຕົ້ມໄກ່ນຳ ປີ້ງໄກ່. ຕົວນັ້ນກໍເຮັດຈຸ່ມລວກແລ້ວ ແລ້ວກໍມີແຕ່ເອົາຂຶ້ນໄປກິນເນາະ. ສ່ວນຕົວນີ້ກໍຊິເປັນຕົ້ມໄກ່ເນາະ ແບບສົດນ້ຳພີ່ນ້ອງ ມີນ້ຳໄປກິນກັບ. ດຽວບັດນີ້ກໍຊິລໍຕັບສຸກ ແລ້ວກໍຊິມາຕຳແຈ່ວຕັບເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງກັນເລີຍ. ແຈ່ວເນາະພີ່ນ້ອງ ແຈ່ວຕັບເນາະ ແຈ່ວຕັບໄກ່. ບັດນີ້ກໍຕຳແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິມາປຸງເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ໃສ່ອັນຕັບ ແຕ່ວ່າຢ້ານອັນມັນບໍ່ຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍປະສົມກັບເລືອດນຳເນາະ ເລືອດໄກ່
ທີ່ຕົ້ມສຸກ.
ຕຳແຮງບໍ່ໄດ້ ດຽວນີ້ຊິ
ເອົາ ໃສ່ຫອມລົງໄປ.
ໃສ່ຫອມນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍ
ເບິ່ງມັນຊິເຫ່ຍແລ້ວນະ ໃນປາກຄົກນະເທີ.
ອັນນີ້ຊິໃສ່ຫຍັງນີ້?
ເອົາໄວ້ໃສ່ແຈ່ວຊີຟູດອັນນີ້.
ບໍ່ເຮັດບໍ່?
ໄດ້ຊິເຮັດໃຫ້ດອກ
ໃຫ້ແມ່ເຮັດເລີຍ ຢ່າເຮັດ ເຮັດຫຼາຍແຈ່ວກໍໄດ້.
ເຮັດກໍເຮັດ ອັນນີ້ຜູ້ແຊບ.
พี่น้อง
ปรุงเลยบาดนี้ ตำมันเข้าเนื้อ
สิมาปรุงเนาะ
เพิ่นสิแบ่งเอาก่อน
บ่ใส่พริกเนาะ สาวแคทกะ
พอ เดี๋ยวก็เค็มพอดี
มันเค็มนะ คนหวาน
ในกล่องใหม่ทั้งนั้นเนี่ย ใส่เลย
หมาหลายมันเขาบ่กลัว
เฮ็ดจ้องแจ่ว
อันยังนี่แม่เอาพริกบ่
บักพริกเจ้า เจ้าปรุงเอาของเจ้าแล้ว แล้วก็จั่งเอาบักพริกลง
น้ำมาใส่ก่อน
น้ำก็อยู่หม้อพุ้นแหละ น้ำต้มเนาะ ใส่หน่อยหนึ่ง
ใส่บ่นะ
ใส่เลยเด้
มันบ่หลาย เอาไปตักเอาน้ำไป
เดี๋ยวน้ำซุปเนาะ
น้ำพี่น้อง วันนี้สาวแคทก็สิเอามาใส่น้ำต้มเนาะ ให้มัน
น้ำต้ม น้ำสต๊อกไก่ที่ต้มไปกินนี่แหละเนาะ ใส่ไปเลยเพิ่นว่า โอ้ ทรงแซ่บแท้นี่ แต่ยังบ่ทันมีบักเผ็ดพอเม็ดเนาะพี่น้อง สาวแคทเพิ่นสิแบ่งเอาซะก่อน
ก็แซ่บอยู่เนาะ มันยังเผ็ด
ซีมมึงดู แซ่บอยู่บ่ เอาบ่วงน้อยได้ตักกิน
มันเป็นก้อน ชิมกันนะพี่น้อง เค็มบ่ บ่มีอะ
มันจะเค็มจะจางอยู่เดี๋ยวนี้ ชิมเบิดบ่วง
คือว่ามีรสชาติไหม ห่อมีรสชาติ
เจ้าฮู้เค็มฮู้จางอยู่เลยนะ
กะฮู้แล้วว่าเนาะ
แน่ มันจางบ่
สิแม่จัก มันก็บ่อยากฮู้ พอบ่
มันได้แล้ว
คนมักกินเผ็ดแล้วมากินหมากเผ็ดแล้วก็บ่อยากแซ่บนะคะ กินไปเสียอยาก ถ้วยห้าเด้อตัวนี้แม่ พอ
ตัวแจ่ว
เด้ มีอีกถ้วย มาสิปรุงให้เลย มาซีมเลยมันอีแม่ เอาเผ็ด เผ็ดทำได้
จองบ่วงหนึ่ง
พอ
เอาอีก พอ
เผ็ดแห้งเด้อ มันแข็งแม่ เออ ใส่น้ำอีกได้อนี่นะ จะใส่น้ำปลาอีก ตักแจ่วใส่ถ้วยนะพี่น้อง ປາໂທ້ ຊິວ່າດຳຫຼືຊິວ່າແດງເນາະ. <laughs> ໝາກພິກນີ້ກໍ ປາດ ພີ່ນ້ອງ ເຜັດຂະໜາດໃດນີ້.
ແຊບໂລດເນາະ.
ສາວແຄດກິນນີ້ຄືຊິໄດ້ໄປນອນຢູ່ໂຮງໝໍພຸ້ນແຫຼະ.
ໃຫ້ເພິ່ນໄປປັ່ນ
ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຈ່ວກໍແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຕັກໃສ່ຖ້ວຍຮຽບຮ້ອຍ. ສາວແຄດຊິເອົາຂຶ້ນໄປໄວ້ຢູ່ເທິງ ບັດນີ້ກະ ອັນນີ້ກະແຈ່ວຕັບຂອງສາວແຄດພີ່ນ້ອງ ມັນກະສີດຳໆ ສ່ວນຖ້ວຍອັນນີ້ກະສີແດງໆເນາະ. <laughs> ອີ່ແມ່ຈະບັງໄຟຕິ?
ລວກບີກ່ອນ ໃສ່ໃຫ້
ໃສ່ບີເນາະ ກຳລັງລວກບີ ບີໄກ່ ເອົາມາໃສ່ອັນຖ້ວຍອັນແຈ່ວຕັບຕົວນີ້ເນາະ. ຖອກລົງເລີຍ.
ເຈົ້າໃສ່ບໍ່?
ສີໄໝ?
ເຈົ້າຈະເອົາຢູ່?
ບໍ່ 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 ບໍ່.
ເອົາລະ ມັນຊິ ໂອ້ ສີເປັນຕາຈືດຈາດ.
ແຊບໂລດ.
ແຕ່ວ່າອັນລາບງົວກິນຂົມໆນະ ກິນນຳເປັນຢູ່.
ໄກ່ກໍຂົມໆເດ້ ປາກໍຂົມຄືກັນນະ.
ຂ້ອຍນີ້ເປັນຄົນກິນຈັ່ງໜຶ່ງກໍຄືຊິງ່າຍ ເບິ່ງຈັ່ງໜຶ່ງກໍຄືຊິຍາກ. ແຕ່ວ່າຄັນກິນປົ່ນແຈ່ວກໍກິນນຳ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສາວແຄດກະກຳລັງຊິກິນເຂົ້າແລງເນາະພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຊິແຕ່ງພາເຂົ້າເນາະ. ດຽວເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ ສາວແຄດຊິແຕ່ງໄປກິນຢູ່ໜ້າບ້ານນະພີ່ນ້ອງ.
ແບບຍ່ອໄດ້ເຖິງຫ້າສອງໃຫຍ່ ໄປກວາດໄປກິນນະ.
ໄປແຈ່ວເນາະ ຍັງບໍ່ທັນເອົາໄປເບິດເນາະ ເອົາຕິບເຂົ້າໄປກ່ອນກໍໄດ້ ຕົວນີ້ຊິຍໍໄປ ດຽວເຢັນເນາະ ໜ້າບ້ານ. ກຳລັງແຕ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ງກິນເຂົ້າ. ອ້າວ ແຕ່ງກິນເຂົ້າໄປ. <laughs> ຊີ້ນໄກ່ກໍລວກຮຽບຮ້ອຍ ມີແຕ່ຈ້ຳແຈ່ວຢ່າງດຽວ. ຖ້ວຍ ຈານຄົບຢູ່.
ຫົກ ເອົາ
ອອກລົດນະ
ຫົກ
ເອົາຊິ ໄວ້ນີ້ກ່ອນ ເຂົ້າ
ຂອງໂຊກຄຳ
ອັນນີ້ກໍໄວ້ນີ້ນະ ໂອ້ຍ ໄວ້ໄວ້ກ່ອນ.
ມາເລີຍເຈັດ.
ປ້າດ ເຢັນກໍບໍ່ຕ້ອງເປີດຮອດພັດລົມ.
ຜັກເສຍຊ້ຳນີ້ ຈານ ເອົາຜ້າໂຕະເຂົາໄດ້ໄປທາງໂຕ.
ນີ້ຫຍັງວະ?
ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນເດີ ບາດນີ້ເດີ.
ມາພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າແລງນຳກັນ.
ເຂົ້າແລງນຳກັນເດີ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າແລງເດີ.
ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ປ້າດ ກິນອັນນ່າ
ແລ້ວເລີຍນີ້
ແມ່ຈຽວ
ຫຍັງເກາະ ຈຸ່ມໄກ່ ຫຼືວ່າລວກໄກ່ເຮົາແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດແບບຈຸ່ມໝໍ້ໄຟຟ້າ ຢ້ານນ້ອງໂຊກຄຳຂຸບເນາະ.
ເພິ່ນດື້
ດື້ຫຼາຍ.
อายุถั่วนี่เอา เทวดาเป็นไงทางนี้
พอยำ
ยำค่อย
ใจเย็นๆโศกใจเย็นๆ
ก่อนเด้อ
กินกันเลย
ยำแรก
ตอนเขาแม่
แสบมือขนาด
ๆต้องมาแนมหนาข่อยหรอกตั้งใจกินรวดแล้วนะ
เทิงอยู่บ่เขาเลยเยอะเอาเด้อ
อืม
พี่เด็กก็พี่
เอาต้มเลยโบบ่เทิงนี่
เฮ้ยละ
โอ้ คนท้องคนใส่ต้องบำรุงหลายๆ
มันมีตัวหนึ่งความหมายต้นปล่อยเฉพาะ
เอาเลย
ปล่อย
เออมีไก่ตัวหนึ่งยกกันของแรงเอาหนึ่งไป
เอาเลย
แม่บอลเก็บเอา
ขวด บ่ ธรรมดามัน
ตัวนั้นความหมายมือต่อไปครับ
แม่พักไหมนะ อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เทวดาเอ้ยหามดูเอาไว้นะลูกหล่ะ
เฮ้ย
พักบ่เนี่ย
นั่งกินได้ดีไหม
ง่ายนี่ แต่ซาโบหายด้วย
เอามาผีน้าแต่งออกเลย
โอ้ย
ก็ขาดแล้วรถอะ
คือใส่เสื้อแดงคือกันที่เฮาส่งไม่ดู
จาก เดี๋ยวใส่เกี๊ยวซีฟู้ดอันนี้
เดี๋ยวเนาะเนาะโอ
เดี๋ยว เจียวซุกี้นะพี่น้อง
้ยเขาเป็นเจียวตับไทยบีได้พี่น้องตัวนี้
เอาแป้งครับ
คมๆแบบ
ตัวนั้นใส่บีครับ
คมหน่อยหนึ่งนี่
นี่
ยังบ่คมบ่
ดูนะ
ไม่ได้รสชาติดอก ขนาดว่าอย่างพักตับยังบ่มีรสชาติ
มันก็ลายเนาะโบเนาะ
มันในน้ำที่เบา
เด้อพี่น้องเด้อ กินกัน
เขาก็นี่
อืม
อันนี้เขาก็นะ
มันยังคือตื่นน้ำฮะ
มันจะละลาย
<laughs> ยันว่าแม่เห็ดเข้ม
มาต้มเห็ดมันอย่างหลายๆสามเลยกินกับมือ
บ่มี ตามแล้วบ่มี
เจ้าก็บ่ใส่เบิดกัน
ตาก่อน
ให้มันแข็งโพด
บ่เลือด
เลือก
ออกนะอันเจียวอันกระป๋องนะ
มันใช้กับกิน
โอ้ย มีแห้งนะ กินแล้วก็สดน้ำไปน้ำเนาะ
เอาเจียวตับต้มอยู่แค่ อย่าไม่หนักกันที่จะแพ็คมัน
มาห้ามมากินด้วยป้อยลูกนะ
เบิดปากแล้วเบิดปากแล้ว
อันนี้ลวกผักมันทำบ่ลวก
บอกกินจี
เขาเบิดปากแล้ว เออเออสั่นๆก็
แซ่บๆพี่น้อง ผักในหลังอยู่บ่เนาะ
กินข้าวทำเมื่อกี้มาเลย
กินข้าวแล้วก็สินอนน้ำโชคคำเด้อมัน
เป็นบางคนปล่อย
ไม่ใช่ของผมแม่นี่บอก
ไม่แสบคนนี่
กินเพลินครับ น้ำบวก
กินดิกินดิ
เนี่ย
ได้ค่ะพริกก็
เราพริกแบบ
จะกินลายเนี่ยลำสายจะไหนลูก
สม
อืม
คนนะแม่
งำงำเลย
ลูกแข็งแห้งบ่แม่ทันกินลายแม่
ยำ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 คอยยำ
ค่อยๆยำ
บ่แม่
คอยยำ
น้องว่าเนาะ
คอยยำ
กินเผ็ดแล้วลูกแข็งแห้ง
คนแข็งแห้ง คน
หมัก
แข็งแห้ง
คำไงโพดบ่พอบ่น่ะ
เฮา เห็นจะกินเฮาหนอคอนทองเลย
เป็นยังบัง
คำไงโพดบ่
คำใหญ่เพราะ
พ่อหยัดให้หยัดให้
อีพ่อให้คำไงโพด
ลองน้ำต้มมาลูกนะ
อืม นี่นี่ตอนบ่เป็ดนี่
คือข้าวแล้ว
เกี่ยวตอนมากินเนี่ย
มันบ่ได้เผ็ดนี่นะ มันก็บ่ได้เผ็ดนี่จะคือบ่กินแย่ตัวนี้
คนมาฟังความ
เจ้าหวาน
ยามแดงขึ้น
กินเผ็ดแล้วก็แซ่บท้องกับหูอยู่ก็ยังกิน
เฮาเห็นชาวโบกินหาแต่ท้องเลย
ยับยื้อเอาเลยเด้อ
บ่เฮาบ่ได้กินหมักผีไปถึงแล้ว เฮาอัน แบบว่าเห็นแล้วมันอ่อนเนาะ
คิดว่าเขาออกลูกใหม่ๆข่อยกินแกงน้ำใหม่ใส่บักพริกหน่อย
อืมเอาลูกกินได้
จะเอา
กินได้เลยภาษาก็บ่แพ้บ่
เจ้าบ่ได้อันน่ะบ่
ลืม
อืม
อิ่มเลยซะบ่นะ
ยัง
พี่ได้น้ำแล้วบ่เห็นบ่
น้ำอยู่พี่เด้อ
แข่งเขาบ่
น้ำก็มักคือจังเฮามักหนึ่งธรรมดาแล้วก็เอาปิดงุ้มแล้วก็ไฟ
เห็นง่ายบ่
มันยากมันยากนะมีก่อไพ่พื้นบริสุทธิ์ตรง
ฟางมันสุกแล้วล่ะเนาะ
เขาเห็นเขาเห็ดก็แต่อยากแต่ว่า
เห็นดู
ก่อเป็นพื้นนะ
หมูดูปิ่นหมู
ไก่แล้วนักควายเป็นตัวนะ
เข้าหลาดบ่
ปิ่นไก่
เอาขวดตั้งแล้วซุบลงไปหั่น
ค่ะ เขาอัน
ใช่ไหม
ไก่อบผ้าเกลือได้นะ
อืม
อย่าขางูเด้อลูกหลานเพิ่น มันออกมาหย่องเลย
ผู้บอกให้เห็ดก่อนเลย
ญาติญาติของลูกของหลานนะ
ถือของกิน
ผักอันนี้กินกับเพอแซ่บ
แล้วก็มาปลูก
ว่าสินอนน้ำไปนอนเฮียนไทยพุ่น
อิ่มแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็
ไปกินน้ำมันเกิน มาเรียกสาว
กินก็เกลี้ยงเบิดเลย
มาหย่อง
มาวันนี้สาวแคทก็สิได้โจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ
งาม
พอกันคลิปใหม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแคทหน่อยเด้อ สบายดีพี่น้อง